สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ วันนี้เรื่องราวของนิทานในออมสินความคิดวันนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของ ความเขาเรียกว่าพลังแห่งความศรัทธา ใครเจ็บป่วยใครที่วิตกกังวลใครที่อะไรผิดหวังลองฟังวันนี้ก็จะมีเรื่องดีๆเอามาเล่าสู่กันฟังจริงๆแล้วในรายการที่ผ่านๆมาก็อาจจะหยิบตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างไอ้พวกเนี้ยเอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อประกอบกับการบรรยาย วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวพลังศรัทธาล้วนๆให้ท่านได้มีโอกาสได้ฟังเรื่องราวดีๆอย่างต่อเนื่อง เรื่องแรกวันนี้ก็คือวิธีขจัดความกังวล หลายคนกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มันมี ผู้ชายคนหนึ่งนะเขา ต้องการที่จะ อะไร ไป กู้เงินนะกู้เงินทำธุรกิจเจ๊งไม่ไหว อะไรสู้ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเผอิญวันหนึ่งไปเดินไปที่ ท้องถนนก็ไปเห็นผู้ชาย อะไรขาด้วนทั้งสองข้างเป็นขอทานแล้วก็มีรถประจำตำแหน่งก็คือเป็นไอ เขาเรียกอะไรรถล้อเลื่อนนะ มาถึงเขาข้ามถนนเสร็จก็ยกตัวเอง ขึ้น บนฟุตบาท แล้วก็โบกมือให้ผู้ชายคนนี้บอกว่าสวัสดียามเช้า อากาศดีเหลือเกินครับวันนี้ ไอ้นี่กำลังเศร้าใจกำลังทุกข์ใจกูจะไปกู้เงินธนาคารได้ไหมกูจะทำธุรกิจอะไรตอนนี้กำลังเจ๊งหมดแหละ พอได้เจอชายขาด้วนไม่มีขา แฮปปี้ยามเช้าสวัสดียามเช้าขึ้นมาเหมือนที่เราส่งดอกไม้ธูปเทียนกันตอนเช้า ไอ้นี่มองทุกข์เห็นธรรมเลยไอ้นี่มันไม่มีขามันยัง สวัสดียามเช้ามีความสุขเหลือเกินอ้าวเรามีขาดีทำไมจะไม่มีความสุขไม่ได้วะในที่สุดก็เลยมานั่งนึกเว้ย ต่อสู้ดีกว่าเราอย่ายอมแพ้ไอ้สุดก็ไปกู้เงินธนาคารมาลงทุนธุรกิจก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยเขาประสบความสำเร็จเพราะไอ้มองเห็นไอ้ชายขอทานขาด้วนนั่นแหละก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจว่าเขาขาด้วนก็ยังไม่ยอมแพ้ ตอนหลังมาเนี่ยเขาก็เลยเป็นอุทาหรณ์เขาก็เขียนไว้ที่กระจกตอนเช้าๆเวลาเขาโกนหนวดอาบน้ำแปรงฟันจะได้เห็น เขาบอกเราทุกข์ใจที่ไม่มีรองเท้าใส่พันมาลายหายไปเมื่อเจอคนไม่มีเท้าโอ้โหเห็นไหม เห็นไหมใครมีความทุกข์ใจเราไปมองคนพวกนี้แล้วเขาจะยิ่งกว่าเราเยอะแต่ว่าเราเนี่ย นิดๆหน่อยๆบางทีโอ้ยโวยวายแล้วเหมือนฟ้าจะถล่มดินจะทลายนี่ไอ้นี่มันก็เลยเขียนไว้เลยเราทุกข์ใจที่ไม่มีรองเท้าใส่พันมาลายหายไปเมื่อเจอคนไม่มีเท้าเขาก็มีความสุข happy เลยเห็นไหมคนเราเนี่ยอย่าไปเปรียบเทียบเปรียบเทียบมาอะไรมันจะเกิดปมเนี่ยในทางพระพุทธศาสนา มันเปรียบเทียบมันเกิดกิเลสเกิดตัณหาขึ้นมานะข้อดีข้อเสียไอ้นั่นมันดีกว่าเราเราก็อิจฉาไอ้นี่มันเลวกว่าเราเราก็ไปเย่อหยิ่งกับเขาไม่ได้ปมนี่ไม่ได้เลยอย่าไปเปรียบเทียบเปรียบเทียบแล้วตกนรกทันทีเลย นี่ก็คือวิธีการขจัดความกังวลเรื่องแรก เรื่องต่อมาอีกสักเรื่องหนึ่ง อย่าพยายามเลื่อยขี้เลื่อย เลื่อยขี้เลื่อยหมายความว่าไงหมายความว่าเรื่องอะไรที่มัน จบไปแล้วนะ ก็ปล่อยไปอย่าไปเอามาคิดอะไรมากนะเพราะบางคนเนี่ย ไป คำว่าเลื่อยขี้เลื่อยของเขาเนี่ย มันเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราไปแก้ไม่ได้นะมันแก้ไม่ได้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนใหม่ปรับได้ ก็ไม่มี <coughs> นักมวยคนหนึ่งชื่อแจ็คเดมเซ ไอ้แจ็คเดมเซเนี่ยมันก็เป็นนักมวยแบบ เหมือนเข้าทรายบ้านเราผลกิ่งเพชรอะไรเนี่ยต่อยไม่เคยแพ้ใคร แพ้วันดีคือดีมันต่อยต่อยไปต่อยมาอ้าว มันแพ้เนี่ยว่ะพอแพ้แล้วทำไงเอาลองสู้ใหม่อ้าวสู้ใหม่ก็สู้ไม่ได้อีกในที่สุดก็ไม่ไหวแล้ว ก็ไปคิดถึงไอ้กูทำไมแพ้กูทำไมสู้เขาไม่ได้ ไอ้สุดก็ทำไงก็บอกเอาแพ้แล้วไม่ไหวแล้วเวทีนี้ไม่ใช่ของเราแล้วทำยังไงเขาก็เลยไปเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนระบบว่าสู้ไม่ไหวก็เลยเอาเงินที่เคยต่อยมวยชนะเนี่ย เอาไปทำอะไรเอาไปสร้างโรงแรมแล้วก็ในโรงแรมก็เป็นห้องประชุมใหญ่ๆจัดมวยมันซะเลยจัดมวยมันซะเลยต่อย ในโรงแรมของเราเลยนั่งนับเงินดีกว่าคราวนี้ไอ้นักมวยก็มากันสิก็ต่อยกันไปก็เก็บตรงอย่างเดียวไม่เหนื่อยไม่เจ็บได้เงิน ในที่สุดก็บอกดีนะถ้าเรามัวไปฝังใจอยู่กับแพ้แล้วแพ้ กูจะต้องสู้ต้องสู้เหมือนนักมวยหมดเวลานักบอลหมดเวลานักเทนนิสนักอะไรหมดเวลาแล้วมันไม่ใช่ของเรานักร้องเนี่ยเสียงไม่ไหวแล้วมันก็ไม่ใช่เราแล้ว มันก็เปลี่ยนใหม่สิเราก็ไปปรับไปเคยร้องเพลงเก่งอ้าวกูเป็นผู้จัดการนักร้องไปซะเลยตั้ง ให้เงินบริตรงนี้ได้ไหมเราสนับสนุนเนี่ยเพราะเสียงมันไม่ไหวจังหวะหนึ่งมันก็ไม่ได้นะฮะนี่คือ เรื่องที่สองที่เล่าให้ฟังในวันนี้อย่าพยายามเรื่อยขี้เรื่อย 3เรื่องราวของถามหาส่วนที่ขาด หมายความว่าไงหมายความว่ามันมีนิทานไอ้เรื่องนี้กึ่งเรื่องจริงกึ่งนิทาน คือมันมีนักรบไปรบเวียดนามเป็นชาวสหรัฐอเมริกา ไปรบเสร็จไม่ตาย ไอ้จ่าคนหนึ่งกับพลทหารเนี่ยก็กลับมาก็ ตั้งไอ้นี่กันอย่างร้านขายของชำบอกเฮ้ยไหนๆไปรบมาแล้วได้เงินก้อนมามีเบี้ยเลี้ยงมีบำเหน็จบำนาญก็เอามาตั้งร้านขายของชำ ก็ขายเป๊ปซี่โคล่าขายอะไรต่ออะไรของเขาอะร้านชำแบบฝรั่งเนี่ยคล้ายๆกึ่งเซเว่นนี่แหละ ขายไปขายมานี่ ไปไม่ไหวไงจะเจ๊งนี่ ไอ้เจ้านายก็บ่นดิเฮ้ยมันเซ็งเป็ดเลยเนี่ยทำไมกูต้องมาอย่างนี้ทำไมเศรษฐกิจมันแย่อย่างนี้วันหนึ่งขายอะไรก็ไม่ค่อยได้เลยบ่นไปบ่นมาเนี่ยกูจะเจ๊งตายอยู่แล้ว อันนี้ไอ้ลูกน้องที่เป็นพลทหารเนี่ยไปด้วยกันมาเนี่ยมันก็มองเจ้านายมันบ่นไปบ่นมาไอ้ลูกน้องนี่ทนไม่ไหว บอกเจ้านายบ่นทำไมไม่เห็นจะเข้าท่าเลย มันสู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ต่อมันวันนี้ไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีเอาสู้กันต่อไปนายนะมีทุกอย่างมีแขนขามีอะไรสมบูรณ์มีเงินทองเหลือดูฉันดู เราสิหน้าเรามีครึ่งเดียวคือไอ้พลทหารเนี่ยมันโดนระเบิดไปครึ่งหน้าหน้ามีครึ่งเดียวแขนซ้ายเราก็ไม่มีแขนก็ขาดไปครึ่งหนึ่งก็โดนวัตถุระเบิดเดินโดนปืนโดนอาวุธนี่แหละเข้าไปดูสิเรามีแค่หน้าก็ครึ่งเดียวแขนก็ข้างเดียวเรายังไม่เห็นบ่นเลยนายนะบ่นทำไมก็ไม่รู้ไอ้นายมองเห็นหน้าลูกน้องเข้าไปโอ้โหจริงของมึงว่ะมึงไม่มีอะไรมึงยังไม่บ่นเลยกูมีทุกอย่างกูยังบ่น ไอ้นายก็บอกเอาละเข้าใจแล้ว พอเขาเรียกว่ามองทุกข์เห็นธรรมเนี่ยเขาจึงเรียกหัวข้อชื่อหัวข้อถามหาส่วนที่ขาด ก็เหมือนกันเวลาผมไปบรรยายใครยากจนมากเอาก็เรียกมาไอ้ยากจนเด็กๆยากจนเอามาคนหนึ่ง เขาถามว่าอ้าวยากจนมากใช่ไหมอยากรวยไหมอ้าว ลูกตาข้างละแสนขายไหมเอาไม่ขายแขนข้างละล้านขายไหมเอาไม่ขายเอาขาข้างละล้านขายไหมไม่ขายเอาไอ้หูข้างละก็บอกไปบอกมามีเป็น10 ล้าน20 ล้านเป็นไง เรายังไม่ยอมขายเลยแสดงว่าร่างกายเราเนี่ยมีคุณค่ามากกว่าเงินตราทั้งหลาย เรามองให้ดีว่าร่างกายเราเนี่ยจะไปเป็นมหาเศรษฐีอย่างไรก็ได้ก็ไปดูมหาเศรษฐีเมื่อก่อนมีอะไรมัตสึชิตะเจ้าของเนชั่นแนลพานาโซนิกก็ป.4 เจ้าของรถฮอนด้าบริษัทฮอนด้าก็ป.4 เขาไม่มีอะไรแต่ไปเป็นลูกจ้างเขาทำไปทำมาก็ ไปเปิดอู่หนักๆเขาก็ทำ ลดตัวเองทำขยายกิจการตัวเองก็เป็นเจ้านายเขาได้เห็นหรือยัง ไม่มีอะไรแต่ทำให้มีอะไรก็ได้ แต่ถ้ามีอะไรแล้วไม่ได้ทำอะไรมันก็จะกลายเป็นไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าหนึ่งสมองก็สองมือของท่านใช้ทำอะไรนี่คือ เรื่องราวถามหาส่วนที่ขาด อีกสักเรื่องหนึ่งเขาหายวัณโรคได้ยังไง ฟังให้ดีนะอันนี้เป็นข้อคิดดีนะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงด้วยนะ ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาอยู่อเมริกาพ่อเขาอยู่ที่เมืองเพิร์ธออสเตรเลีย นะนี่พ่อเนี่ยก็เป็นวัณโรคใกล้จะอวสานแล้วล่ะ ไอ้ชายคนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยไปหาเศษไม้ ข้างๆบ้านเนี่ยเศษไม้อะไรไม่รู้ แล้วก็ไปขัดสีฉวีวรรณแล้วก็ไปทำเป็นไม้กางเขน แล้วก็ให้ช่างจิวเวลรี่ใส่ห่วงหน่อยหนึ่งแล้วก็ขึ้นเครื่องบินไปที่เมืองเพิร์ธ ที่พ่อตัวเองป่วยนะเป็นวัณโรคใกล้จะอวสาน ไอ้ชายคนนี้ก็สร้างเรื่องปั้นเรื่องขึ้นมาเนี่ยอันนี้โกหกที่ดีนะครับไม่ใช่โกหกที่ไม่ดีก็บอกกับพ่อเนี่ยว่ามาเร็วๆเนี่ยสาธุคุณรูปหนึ่งเขาขุดแล้วไปเจอศพพระเยซูลูกก็ไปซื้อไม้กางเขนของศพพระเยซูมาเนี่ย500 เหรียญโอ้500 เหรียญสมัยก่อนเยอะนะครับ500 เหรียญเนี่ยได้มาพ่อเอาประดับไว้ที่อก แนบไว้อกด้านซ้ายและนึกถึงพระเยซูตลอดเลยเดี๋ยวพ่อก็จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บอ้าวพ่อเป็นศาสนาคริสต์ก็เชื่อที่ก็เชื่อโอ้โหลูกไปเอาไม้กางเขนพระเยซูมาก็โอ้โห สวดเช้าสายบ่ายเย็นถึงพระเยซูผู้เป็นเจ้าอะไรก็ไม่รู้ในที่สุด ไอ้โรควัณโรคที่เขาเป็นก็ค่อยๆยังชั่วขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนไม่กี่วันเลยไอ้โรคภัยไข้เจ็บหายเลยในเรื่องบอกว่าหายเลยโอ้พ่อก็มีความเชื่อ สมมุติว่าถ้าพ่อเขารู้ว่าไอ้ลูกเนี่ยไปเอาเศษไม้ข้างเขียงไอ้ที่บ้านมาเนี่ยพ่อคงตายไปแล้วแต่พ่อเนี่ยถูกโปรแกรมไว้แบบนี้ เรื่องทำนองนี้มีเยอะ ผมเคยอ่านของหมอ จิตวิทยาเขาใช้น้ำเนี่ย น้ำธรรมดาเนี่ยบอกโอ้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์อะไรต่ออะไรหรือว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่พูดแล้ว ไอ้ลิ้นเนี่ยมันติดอยู่กับปากเนี่ยอ้าไม่ค่อยได้ หมอเขาก็เอาไฟลีลีสลัวสลัวแล้วก็เอาไอ้ประหลอดที่วัดไข้เนี่ย ก็บอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ถ้าจิ้มเข้าไปตรงไหนแล้วสลัดแล้วรับรองว่าจะหายมันปิดทิ้งเลย ไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็เชื่อดิอ้าว ปากออกแล้วก็เอาไอ้เนี่ยยัดเข้าไปในลิ้นแล้วก็สะบัดออกเอาลองพูดสิพูดได้เลย A B C Mary อะไรต่ออะไรได้หมดเลยโอ้ดีใจ ไอ้หมอบอกว่าจริงๆก็ไม่ใช่เครื่อง วิวิสมาลาอะไรแล้วมันเป็นประหลอดวัดไข้ธรรมดานี่เองเห็นไหมคือโปรแกรม เหมือนไปรดน้ำมนต์ไปไหว้พระอะไรต่ออะไรเนี่ยคือจิตมันศรัทธาจิตมันเชื่อมันก็ไปแล้วเมื่อก่อนเนี่ยหมอผีอะไรมูเตลูเดี๋ยวนี้ก็เยอะ อย่าไปดูถูกนะถ้าเขาโปรแกรมไม่เชื่อมันหายได้นะโรคภัยไข้เจ็บพวกเนี้ยแต่ว่าเอาพอดีพอดีสัดส่วนเอาพอดีพอดีไม่ใช่ว่าไปมูเตลูทุกเรื่องเลยก็ไม่ได้นี่เห็นไหมเรื่องราวของเขาหายวัณโรคได้ยังไงอีกเรื่องหนึ่ง วิธีเอาชนะมะเร็งของหมอ เรื่องนี้เรื่องจริงแน่นอนเขาเขียนเป็นเรื่องยาวนะครับแต่ผมสรุปสั้นๆเล่าไม่กี่นาทีให้ท่านได้ฟังกันวิธีเอาชนะมะเร็งของหมอเขาบอกว่างี้ มันมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขา คนนี้เขาเป็นมะเร็งเป็นหมอนะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล ในสหรัฐอเมริกาเลยเขากำหนดบอกชื่อมีวันมันมีเวลาประมาณ 2,520 กว่าๆเนี่ยเป็นมะเร็งกระดูกขั้น 4 ขั้นสุดท้ายเป็นมะเร็งกระดูกไอ้สุดเขาก็เลยบอกว่าสงสัยจะตายแน่เขาก็ไป ธุระไปบ้านพ่อเขาก็ไปงานศพอ่ะพ่อเขาเสียชีวิตระหว่างขับรถกลับมาเนี่ยก็ไปเจอผู้หนุ่มชายสองคนเด็กวัยรุ่น เขาก็รับขึ้นรถปิกอัพมา และไอ้วัยรุ่นนี่ก็มองหน้าเอ้าท่านเป็นไรหน้าตาซีดๆเหมือนจะมีโรคภัยไข้เจ็บบอกใช่ฉันเป็นมะเร็งใกล้อวสานไอ้ชายหนุ่มสองคนมันจบมาทางด้านไอ้พวก อะไรพืชผักผลไม้เรื่องอะไรพวกเนี้ย เขาก็เลือกบอกเอ้ยไม่ตายไม่ตายมะเร็งเนี่ยไม่ยากคุณเนี่ยทุโภชนาการคำว่าทุแปลว่าผิดนะครับแปลว่ากินอาหารผิดมาตลอดเลยคุณก็เลิกกินสัตว์กินนมกินไข่คุณมากินพืชผักผลไม้แล้วก็กายภาพให้ดีนั่งสมาธิ อะไรต่างๆคนนี้บอกหายเหรอ มีรายชื่อไหมมีเขาก็ให้รายชื่อแหม่มคนนู้นคนนี้เมื่อเขาล่ารายชื่อมาบอกมันเป็นยังไงเขาก็เลยไปเข้าคอร์ส เหมือนไอ้ชีวจิตบ้านเราแหละเอาเข้าคอร์สออกกำลังกายนั่งสมาธิกินอาหารพืชผักให้สุดไอ้มะเร็งที่เขาเป็นเนี่ยมันก็ลดลงลดลงลดลงจนเขาหายในที่สุดเนี่ยมันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งผมก็ย่อมาสั้นๆมาเล่าสู่กันฟังแต่มีวิธีการปฏิบัติของในรายละเอียดของเขาจนเขาหายจากมะเร็งไม่ได้คีโมอะไรนี่เขาเป็นหมอปัจจุบันด้วยนะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลด้วยเพราะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันให้ท่านผู้ฟังที่เคารพได้ฟังแล้วเอาไปเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตของท่านสวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ